โอเค สวัสดีครับ นี้เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับว่าอาการเสียของชุดควบคุมเครื่องปรับอากาศนะครับกับตัวมอเตอร์เนาะนี่วางอยู่เนี่ย ถ้าลักษณะอาการเสียแบบนี้เนี่ยมันเสียที่ตัวแผงหรือมอเตอร์นะครับ วิธีการตรวจสอบเราจะตรวจสอบได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็ถ้าสายช่างก็ไม่น่าจะยากนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ใช้เองก็น่าจะลำบากนะครับ อันคลิปนี้ก็จะเน้นทางช่างแล้วกันนะครับ คนที่พอจะใช้เครื่องมือวัดตรวจสอบได้อย่างนี้นะครับ เราใช้มิเตอร์สองตัวเนาะ จริงๆใช้ตัวเดียวก็ได้นะครับ ตัวเดียวก็ได้ ตัวนี้เป็น scope นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นในโหมดวัดรูปคลื่นนะครับ เผื่อจะเอาไว้ดูความแตกต่างเท่านั้นเอง แต่หลักๆแล้วเราวัดที่ตัวนี้เป็นหลักนะครับ วัดแรงดันนะครับ ควบคุมนะครับ ปัญหาของตัวนี้ก็คือมันพัดลมไม่ทำงานนะครับ มีไฟกระพริบเตือนที่ตรงรูป ถ้าตอนที่มันอยู่ที่เครื่องปรับอากาศแล้วก็คือรูปตรงสัญลักษณ์ตำแหน่งรูปตั้งเวลานะครับ กระพริบสิบครั้งก็คือกระพริบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็หยุด แล้วก็กระพริบใหม่เป็นรอบๆไปแบบนั้นเรื่อยๆสิบครั้งนะครับเนาะสิบครั้ง ซึ่งตาม error code เนี่ยมันก็จะแจ้งบอกว่าตัวมอเตอร์เสียนะครับ ตัวมอเตอร์เสีย แต่การแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับ บางครั้งมันก็ตัวบอร์ดเสียก็เป็นไปได้นะครับ หรือบางครั้งมอเตอร์เสียอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ หรือบางครั้งมอเตอร์เสียบอร์ดเสียด้วยคู่กันเลยก็มีนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยไอ้คันจะสุ่มซื้อมาเปลี่ยนยกคู่เลยบางทีมันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ เราสามารถจะแยกได้ยังไงนะครับว่าบอร์ดเสียหรือว่ามอเตอร์เสียนะครับ เดี๋ยวใครดูคลิปนี้ยาวๆไปเนี่ยนะครับ ก็สักอาจจะสักสิบกว่านาทีนะครับ ก็พยายามจะไม่ให้ยาวมากนะครับจะรู้เลยว่าวิธีการตรวจสอบเนี่ย แล้วก็เอาไปใช้ได้กับลักษณะบอร์ดอย่างนี้นะครับ หรือมอเตอร์ลักษณะแบบนี้นะครับนะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามารู้จักตัวมอเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ มอเตอร์เป็นเบอร์นี้นะครับอ่าเป็นใช้ไฟ สามร้อยสี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะกระแสตรงนะครับ สามสิบแปด วัตต์ แปด โพลนะครับ คลาส E รอบการหมุนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ รอบต่อนาทีนะครับเนาะเป็นมอเตอร์ที่มีสายไฟออกมาจากตัวมันเนี่ยประมาณ ห้า เส้นนะครับห้าเส้นนะนี่นะครับนะมีห้าเส้นนะครับ ก็อยู่ที่ตัวชุดทำความเย็นของเครื่องปรับอากาศนะครับ คอยเป่าลมเย็นออกมานั่นเองมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่บอร์ด control นะครับ ว่าเวลามันมาเสียบลงตำแหน่งบอร์ดแล้วเนี่ย มันดูขาดูอะไรรู้จักหน้าที่ของแต่ละตำแหน่งมันอะไรบ้าง เดี๋ยวผมบอกตอนนี้เลยนะครับ นับจากสายสีแดงแล้วกันนะครับ นับจากสายสีแดง อันนี้มันเสียบเข้าได้ด้านเดียวนะ มันจะเสียบพลิกอีกด้านนึงไม่ได้นะครับ แดงจะมาอยู่ด้านนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันถูกบังคับการเสียบอยู่แล้วนะครับ นะ ก็สายสีแดงนะครับ จะเป็นสายไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงออกไปมอเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะมีไฟจ่ายออกมาจากบนจากบอร์ดที่ผลิตออกมาเนี่ยนะครับ เป็นไฟ สามร้อย โวลต์นะครับ เป็นไฟกระแสตรงนะครับ นะ ขาที่หนึ่งเราเรียกเป็นขาที่หนึ่งแล้วกันสายสีแดงนะครับ มาขาที่สองเขาจะว่างไว้นะครับ ว่างไว้นะขาที่สองข้ามมาขาที่สามครับ ขาที่สามจะเป็นสายสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟลบหรือว่าเป็นสาย common นั่นเองจุดรวมของ ไฟลบ นะครับอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ สายตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะวัดไฟสามร้อยเราก็จิ้มสีดำกับสีแดงนี้นะครับ ใช้มิเตอร์วัดดูว่าไฟมาไหมสามร้อยโวลต์ก่อนนะครับ ต้องมีไฟ ทันทีที่เรา on ไฟเข้าบอร์ดเนี่ยนะครับสามร้อยโวลต์ต้องมาเลี้ยงรออยู่เลยนะครับ นะครับ หลังจากนั้นต่อมาสายสีขาวนะครับถ้านับตำแหน่งก็ตำแหน่งที่สี่นะครับ อันนี้จะเป็นไฟออกจากบอร์ดเหมือนกันนะครับ ประมาณประมาณนะสิบห้าโวลต์สิบห้าโวลต์ไม่เกินนี้นะ สิบห้าโวลต์แล้วก็ไม่ต่ำกว่าสิบสี่โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไฟตรงนี้จะเป็นไฟที่วิ่งไปเลี้ยงตัวมอเตอร์ นะครับ ในตัวมอเตอร์จะมีวงจรอยู่นะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ย เขาต้องการไฟเลี้ยงด้วยนะครับนะ ก็ สิบห้าโวลต์วัดคู่กับสายสีดำเนี่ยต้องได้นะ ดี ซี ไฟกระแสตรงนะครับ สิบห้าโวลต์ต้องมีนะครับ ไม่ขาดไม่เกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ สายสีเหลือง สายสีเหลืองที่ต่อจากสายสีขาวเนี่ยก็คือตำแหน่งที่ที่เท่าไหร่ที่ห้านะครับ สายนี้นะครับจะเป็นสายไฟ control มอเตอร์ก็คือควบคุมรอบการหมุนนั่นเอง นะครับ โดยสั่งการจากตัวบอร์ด control ออกไปนะครับ เป็นไฟวิ่งออกไปนะครับ นะ ตัวนี้เนี่ยตามสเปคแล้วเนี่ยไฟจะออกตรงนี้ได้ไม่เกินหกโวลต์นะครับ ไม่เกินหกโวลต์นะ ดี ซี นะครับ วัดเทียบกับสายสีดำเช่นเดียวกัน แต่ในการออกแบบควบคุมการใช้งานนะครับ ควบคุมการใช้งานนะ เราจะ control ไฟเลี้ยงออกมากสุดเลยตรงนี้นะครับ ประมาณสามโวลต์โดยประมาณไม่เกิน นะครับ ไม่เกินสามโวลต์นะครับ ต่ำสุดก็ประมาณสองโวลต์ขึ้นมานะครับสองโวลต์ สองจุด สาม สองจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไล่ speed ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ไล่ไล่แรงดันขึ้นมาเรื่อยๆ พูดผิดนะครับ ไม่เกิน สามโวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวัดดูว่ามันจะออกกี่โวลต์นะครับ ส่วนสายเส้นสุดท้ายเนี่ยตำแหน่งที่หก ตำแหน่งที่หกนี้จะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็น สายไฟ feedback ซึ่งจะเป็นสัญญาณสัญญาณวิ่งมาจากตัว มอเตอร์ เห็นไหมครับ สายสีน้ำเงิน เพื่อเป็นการบอกให้บอร์ดรู้ว่าเนี่ยมอเตอร์หมุนอยู่ที่ speed เท่าไหร่ อาร์ พี เอ็ม เท่าไหร่นะครับ นะเป็นความถี่ออกมานะครับแต่ถ้าเราใช้มิเตอร์วัดเนี่ยมันก็วัดได้เหมือนกันนะครับเทียบกับสายสีดำนะ ตอนที่มอเตอร์ไม่ได้หมุนนะครับสมมุติเรา on ไฟเข้าตัวบอร์ดเลยเนี่ย เราจะวัดไฟได้ประมาณสิบสี่โวลต์ นะครับ สิบสี่โวลต์นะแต่พอมอเตอร์ทำงานมีการหมุนมีการสั่งการแล้วเนี่ย ไฟตรงนี้จะตกลงไปครึ่งหนึ่งก็เหลือประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับอันนี้คือที่พูดไปทั้งหมดนี้คือสเปคปกติ ที่เราควรจะวัดได้แบบนี้นะครับ นะอันนี้แต่เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูเลยนะครับวันนี้ว่า บางอาการเนี่ยมันผิดปกติจากบอร์ดหรือมันผิดปกติตัวมอเตอร์เราจะแยกได้ยังไงซึ่งก็อย่าลืม สิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ไว้นะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็จดไว้เลยนะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ทดสอบมอเตอร์ตัวนี้ดูว่ามันทำงานตามที่เราต้องการไหมนะครับ นะมอเตอร์ตัวนี้นะจำเอาไว้นะครับ แล้วก็จำเลขข้างหลังตรง อาร์ อาร์ เอ็ม บี นี้ไว้ด้วยนะครับ เอ แปด สี่ สอง เจ็ด นะครับ เนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีเอามอเตอร์มาเทียบกันสองตัวนะครับว่ามันจะต้องคนละเบอร์กันนะครับ สักครู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบมอเตอร์ตัวนี้กันเลยนะครับ on เครื่องเลยครับสังเกตว่ามอเตอร์หมุนนะครับ แต่สังเกตว่ารอบมันจะสูงมากนะครับ เรา pan มาทางมิเตอร์เห็นไหม ไฟ หกโวลต์ อ่าแล้วมันก็หยุดไป จอ scope นี่ไม่ขึ้นเลยนะครับเนื่องจากว่าแรงดันน่าจะเกินนะครับ แล้วมันก็จะหมุนใหม่อีกเห็นไหมเราจะทำงานเมื่อกี้ทำงานไปรอบนึงแล้วใช่ไหม หมุนหมุนหยุดหยุดนะครับ นี่เราก็วัดตามตำแหน่งที่พูดกันเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมอาการเนี้ย มอเตอร์เสียหรือแผงเสียคิดว่า ถ้านอกประกันนี่รับรองว่างานเข้า นะครับมันจะหมุนจบไปรอบสองได้ใช่ไหมอันนี้หมุนรอบที่สาม อ่าเดี๋ยวให้ดูนะมันจะเกิดอะไรขึ้นพอหมุนครบรอบนะครับ คือไฟเนี่ยมันจะ speed ขึ้นไปเลยนะตั้งแต่สามโวลต์สี่โวลต์ห้าโวลต์หกโวลต์ปกติแล้วมันจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ จบสุดท้ายมาไฟกระพริบสิบครั้งอยู่ตรงที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ เห็นไหมครับลองนับดูนะ เดี๋ยวรอมันหยุด เริ่ม สิบครั้งนะเนี่ยแล้วมันก็จะหยุดแล้วก็เริ่มใหม่ วนไปเป็นเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะครับ จริงๆตามโค้ดเขาก็บอกว่ามอเตอร์เสียนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วเราก็ควรจะต้องรอบคอบเนาะ เกิดมอเตอร์มันไม่ได้เสียเงี้ย เราไปซื้อมาแผงมันเสียก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ ผมกำลังจะบอกว่าไฟ control อ่ะ มันออกจากบอร์ดนะ อย่าลืมนะครับ มันออกจากบอร์ดนะ คือบอร์ด error ไง control ไฟ speed ล็อกไม่อยู่อะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้ใช่ไหม ถ้าเราจะมองแนวนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนมอเตอร์
ที่ไม่เคยไป
อีกลูกนึงใส่ไปละนะครับ มันเบอร์เดียวกันแหละนะครับ อันนี้เบอร์เดียวกันนะ เบอร์ก็เบอร์ก็ไม่โฟกัส
ไม่เคยเลยก็จะมีพี่ก้อน พี่ก้อนกับเคที่ทำ
อ่าเนี่ยเนี่ย อาร์ อาร์ เอ็ม บี แปด
ใช่ครับผมว่ามานานมากครับ
เอสี่สองเจ็ด
สองสามปีแล้วมั้ง
แต่ว่าอันนี้อีกลูกนึงนะ เป็นชนิดเดียวกันนะครับ สามร้อยสี่สิบ โวลต์ดีซีนะครับ
มันเหมือนเดิมเหรอครับ
แล้วก็ สามสิบแปด วัตต์ แปด โพล หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ รอบต่อนาที class E นะครับ นี่
อ๋อ
คนละลูกแน่นอน เพราะว่าอันนี้สีส้ม นู่น ตัวนี้สีแดง
สองคนครับมีแต่ก้อน
นะครับ
ไอ้ก้อนกับไอ้เจที่มาใหม่
อันนี้เสียบเข้าไปเรียบร้อย มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้
เขาบอกเอาคนที่ไม่เคยเลยที่เคยแล้วไม่ต้อง
จะเหมือนตัวนี้ไหม นะครับ
ไปโรงงาน
โอเค ผมเปิดแล้วนะ มาดูเลยนี่ เห็นไฟไหมครับ ที่บน
เจ
อันนี้
เออเครีว่ะเพิ่งมาเพิ่งย้ายมา
แล้วก็กราฟเราก็ขึ้นแล้ว มอเตอร์ก็หมุน ตาม speed
เค
นะครับ
ไปตอนไหนวะ
อันนี้
เออ
ผมเลือก ผมเลือกสี่ speed มีอยู่สี่ขีดเห็นไหม ไปดูไฟที่มิเตอร์ครับ สูงสุดแค่สามโวลต์เห็นไหม อ่า นี่แค่เปลี่ยนมอเตอร์นะ ความถี่ของ scope มันก็จะถี่มากขึ้นเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนลงเหลือสามขีดนะ speed นะ ความถี่ก็จะกว้างขึ้นนิดนึงตามระบบของมันนั่นแหละครับ อ่า ไฟเหลือ สองจุดเก้า เห็นไหมครับ มันจะลดลง ไฟก็คือวัดเหมือนเดิมนะ ขาห้ากับขาสามนะครับ อ่า ปรับเหลือสองขีด speed พัดลม เห็นไหมครับ ไฟลงเหลือ สองจุดเจ็ด แล้วความ
โอ้ไม่มันเปลี่ยนแล้วมันจะไปหมดเลย
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มาถึงตอนนี้นี่พอสรุปได้แล้วใช่ไหมครับว่า นี่เหลือหนึ่งขีด อ่าเนี่ยหนึ่งขีด เห็นไหม ขีด speed พัดลมเหลือหนึ่งขีด ขีดเดียวเห็นไหม แล้วมาดูไฟที่ control ความเร็ว สองจุดสี่เก้า นะครับ ลูกคลื่นก็จะกว้างขึ้นนะครับ รอบก็หมุนช้าลงนะครับ เห็นไหมว่าอาการเนี้ย ถ้าเรา ดูแบบง่ายๆเนี่ย แผงน่าจะเสียเนาะ นะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันคุมมาจากแผงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย สัญญาณ feedback เมื่อกี้สังเกตไหมว่าเราวัดสัญญาณ feedback ไม่ได้ ใช่ไหม แต่ตอนนี้เราวัดได้เห็นไหมเห็นมีรูปคลื่นขึ้นไหม นะครับนั่นแหละครับ มันถึงสามารถไป control การทำงานของมอเตอร์ได้คุมไฟออกได้ เพราะงั้นตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้นะครับปัญหาน่าจะอยู่กับสัญญาณที่ feedback วิ่งกลับเข้ามานะครับก็คือกลับเข้ามา หรือไม่กลับก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าบนบนนี้เราวัดไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้จำได้ไหมว่าตรงนี้เราวัดไม่ได้เลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรขึ้นนะครับไม่มีรูปคลื่นออกนะครับ เพราะงั้นระบบมันก็เลยสั่งเช็ค ทำงานไล่ speed ใช่ไหมครับปึ๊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 บขึ้นไปไฟวิ่งขึ้นไปแล้วก็ทำอยู่สามรอบ แล้วก็ตัดมาไฟ error กระพริบสิบครั้ง นะครับ เพราะนั้นอันนี้คือปัญหาที่ เราจะเช็คเจอได้จริงๆนะครับก็ต้องมีเครื่องมือ สักนิดนึงนะครับสักนิดนึงนะครับนะ หรือจริงๆเมื่อกี้นะถ้า อย่างที่บอกอะ เราเห็นไฟ speed มันวิ่งออกมาอย่างเงี้ยก็ ให้สงสัยไว้ว่าสัญญาณ feedback เนี่ยมันอาจจะมีปัญหานะครับ นะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือไฟมันก็ควรจะ อะไรนะ อยู่ในระดับ ที่ผมบอกไว้ถ้าตอนมอเตอร์หมุนทำงานอย่างเงี้ยมันจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า โวลต์แต่มันวัดได้แค่ไฟไง กำลังจะบอกว่ามันไม่สามารถจะบอกได้ว่าเวลาเรา เรามีการปรับ speed เนี่ยสัญญาณ feedback มันวิ่งกลับมาเนี่ยช่วง สัญญาณมันเป็นยังไงบ้างนี่มันก็จะ ไม่ได้โวลต์ลดขึ้นลงตามนั้นมันวัดไม่ได้นะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยวยังไงดี เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูก็ได้ถ้าวัดเป็นไฟเนี่ยสัญญาณ feedback มันวัดวัดได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายที่เป็นสายวัดไป scope ก็คือขาริมเนี่ยออกก่อนนะครับ ขาริมสายที่เสียบสายสีฟ้าอยู่ นี่ สีฟ้ามันอยู่ริมใช่ไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวผมเอาออกแล้วผมจะเอามิเตอร์วัดแทนนะ อืมออกแล้ว สายมิเตอร์ มาวัดแทน นะครับ ดูสิว่าโวลต์วัดได้ขนาดเท่าไหร่ปึ๊บ นี่เราวัดสัญญาณ feedback นะครับเห็นไหม อยู่ เจ็ดจุดเจ็ด เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน speed ดูนะ ทางนี้เราจะวัดรู้เรื่องไหม อ่านี่เปลี่ยนเป็นสี่ขีด เห็นไหมครับ มันก็ยังเป็น เจ็ดจุดเจ็ด อยู่เหมือนเดิม เปลี่ยนเหลือ สาม ขีด สอง ขีด หนึ่ง ขีด ก็คือ speed พัดลมเบาสุด งั้นเราวัดไฟจากการ feedback เนี่ย มันมันดูไม่ออกนะครับว่าสัญญาณมันได้ไหมนะครับ มันต้องใช้ scope วัดดูนะครับ นี่ถ้าผมสั่งปิด ปิดหยุดการทำงานนะ มันจะขึ้นไป สิบสี่ โวลต์ปึ๊บ เห็นไหม สิบสี่ สิบห้า โวลต์ โอ้ย มิเตอร์ดับพอดี อ่า ประมาณนี้ สิบห้า โวลต์ เห็นไหม นี่ตอนที่มอเตอร์ไม่หมุน เห็นไหมครับ ระหว่างขาสามกับขาห้านะอันนี้ก็เอาเป็นแนวทางการตรวจสอบเนาะนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ